อะไร
เสียงเหมือนงูโอ้โหผึ้ง นะ
มีพอกระจุดดีมันสั่นไม่ถึงมันแล้วนะ
ฮะ โอ้ยโดนดิ
อุ้ย
ทำไมอะ
โดนแล้วแม่หนึ่ง
หลังนี้ผมผูกไว้ประมาณสัก20 วันนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปลุ้นกันว่ามันมีหัวน้ำหรือเปล่านะครับ อยู่นะครับตั้งแต่วันนั้นนะครับผม ไปลุ้นกัน อ้าวขึ้นมาถึงแล้วนะครับ แจ่มโป้ดเลยนะครับผมมีหัวน้ำจริงๆนะครับ ก้อนนี้นะครับแต่ไม่ได้ขายนะครับก้อนนี้ที่ผมเอาสายรัดไว้เนี่ย ผมจะเอาไปกินเองนะครับผมแล้วหลังผมจะผูกต่ออีกนะครับ เห็นไหมฮะ หนูกันไกลมา ก็อันนี้เป็นครั้งที่2นะครับที่มาตัดเนี่ยนะครับ ต้องใช้ควันหน่อยครับผมไม่งั้นไม่ไหว หน้ากากไม่ได้เอาขึ้นมานะครับ ขอเด้อ เดี๋ยวไปชำแหละดูที่บ้านนะครับน้ำสวยๆกันเลยครับ อันนี้นะฮะ พอได้ครับผม นี่สายรัดนะครับผม ว่านะ ช่วงนี้บางทีก็จะผูกยากนะเพิ่งมีมันดุหน่อยนะครับ แต่บางรังก็ผูกง่ายนะครับผม ก็จะมีต่อยเรานะครับมีนวดมีน่วมว่าง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นู่นเลยสงกรานต์นะครับใกล้ๆสงกรานต์นู่นแหละนะครับผม สักวันที่10นะครับถ้าไม่มีใครมาจวกไว้ก่อนนะครับ น้ำจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับผม ไม่เยอะก็น้อยละค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นรอบ3นะครับรอบแรกก็คือว่าที่มันทำเองนะครับรอบ2ก็ที่เราเสียบไว้นะครับ รอบ3อีกทีหนึ่ง แต่บางที่ รอบเดียวก็ไปเลยนะครับถอดล้างไปหมดเลยนะครับเพราะว่า มันไม่มีอาหารมันก็ไปนะครับผม สายรัดสะอาดนะครับเป็น <laughs> สายรัด ที่เรารัดนี่นะครับผม ก็อย่างดีกว่าเชือกกระเถาถ้าเป็นเครือเถาเนี่ยมันจะ เละตุ้มเป๊ะนะครับผม เห็นไหมครับอยู่นะครับการผูกนะครับน้องๆก็ผูกเนี่ยนะครับผม แต่หน้าเนี้ยมันจะ มีงิบมีตอดเราบ้างนะครับบางทีเนี่ยต่อยมือนะครับ เพราะว่า ฝนมาก็มีนะครับฝนมาลมแรงอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับอากาศอบอ้าว มีบางทีบางรังเนี่ยดิ่งใส่หน้าเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูคลิปที่2นะครับต่อจากคลิปเนี้ยนะครับจากผูกเสร็จเนี่ยนะครับมันดิ่งมาต่อยผมกับเจ้ามิวจริงๆนะครับผม ไปเจออยู่ที่ข้างทางมาเช้านี้เองนะครับผมจาก รังที่ผมผูกนี่อันนี้เป็นคลิปที่2เป็นรังที่2ของวันนี้นะครับ แล้วก็รังเมื่อเช้าขี่รถไปเจอนะครับผม ยังไม่ทันจุดครบเลยรอบ <laughs> กลางหน้าผากผมนะครับแล้วก็เจ้ามิวก็โดนนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ชมคลิปตลอดสวัสดีครับผม ฮัลโหลสวัสดีครับโอ้ฟุกแต่เช้าเลยนะครับผมขี่มาดูไปเรื่อยๆนะครับ มาสายหน่อยนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับผม หัวน้ำห้อยเลยนะครับผม ไปลุ้นกันครับผม โอ้โห ที่แรกมิวบอกใบไม้พ่อว่างั้นนะครับ <laughs> ต้องซูมกล้องดูนะครับผม มิมครับเบลอเลยครับ
ไม่แท็กเอาไป
มาแล้ว ไปแค่ก็พร้อมเสมอ
ลึกไปนี่
ใช้ใบตอง จัดมิมนะครับตีผึ้งเหมือนกันถ้ามีใบตองผมจะใช้ใบตอง นะครับคือลูกไฟเนี่ยมันน้อยนะครับ ถ้าใช้อย่างอื่นอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ อันนี้ลูกไฟหล่นมันเป็นดุ้นนะครับผมเนี่ยอันตรายหน้าแรงนะครับผมถ้าใช้พวกใบตองพวก ที่มันเป็นฝอยๆมันจะดับง่ายแต่มันขึ้นอยู่กับเรามัดนะครับผึ้งนะครับ แต่ป้องกันลูกไฟ เสียงใครมาคุยอะไรกันเนี่ย ปึ๊บ อ้วนเห็นไหมเนี่ย
นี่นะ
พ่อเตี๋ยวหนูอย่างเดียว
อะไร
เสียงเหมือนงู
มันโผล่ไง วิ่งเลยละ
โอ้โหผึ้ง
จะดวงดีเกินไปละ เข้ามาเอามิมเจอผึ้งไอ้กบ
หนูระวังตอมึงด้วย มีเฉาะเพื่อเจ้ามิวด้วยนะเนี่ย ถ้าผมละมุดไปแล้ว มากับหนุ่มตะมาก็ต้องเฉาะให้เขา
มุดเลยครับผมไม่สั่นอาครับมุดได้เลยครับ ต้นอะไรเนี่ย
มะเดื่อ
เกาะต้นมะเดื่อ โอ้มีใหม่ซะบ้างมีตะข่ายด้วยโอ้ไม่ใหม่แล้วล่ะ
เกาะจนห้อยขนาดนั้นบอกมีใหม่ไม่ใช่พ่อ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อน
หัวน้ำตึงอ่ะดูทรง เข้าไปเข้าไป
จะต่อยแล้วนะ
นี่พอกระจุดดีมันสั่นไม่ถึงมันแล้วนะ
ฮะ อุ้ย นั่งลงนั่งลง
พระเจ้า
โม่แมวมาไง
ไม่ได้มาเดี๋ยวเดินจริงกันอ่ะ
โดนดิ
พ่อผมพ่อฟังจนมันย้อยขนาดนั้นอ่ะ
มางี้ตามตูดพ่อมา
นะครับไม่ได้ไอ้โมงมาด้วย คุมหัวกันเสื้อกันหนาว อุ้ย
ทำไมอะ
โดนแล้วแม่หนึ่ง แบบนี้ต้องเอาให้มัน <laughs> ใส่นัก
เอาให้มึน อยากดุโดนสอง มิวโดนมือใช่ป่ะโอ้โหเนี่ยเจ็บ
เอาละบวมแน่วันเนี้ย
อย่างกระตีพึ่ง
โอ้
เฮ้ยต่อยนี่ว่า
โอ้มันเอาจังวะนี่ มีควันนะครับโอ้โหสำลักควัน
โอ้หัวน้ำไม่ดีด้วยว่าน
เอาไง
ดูก่อน
ไม่ดีปล่อยไว้ก่อน
โอ้โห
ดีปะ ไม่ดีอะ
หัวน้ำฟอครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดู เสียท่าเลยเนื้อเอาเข้าไม้มิ้มต่อยได้
เห็นบวมอยู่จุด
แม่ไอ้โม่งกับมาน้องๆเนี่ยเวลาตีมิ้มอ่ะอย่าทำแบบนี้ เนี่ยถ้าเกิดมันลุมเป็นผึ้งหลวงนะมันจะมุด ต่อยโอ้โหนี่ก็ต่อยนะครับเนี่ยติดหมดผ้าแบบนี้กันได้ไหมพอได้พอรอดชีวิต แต่ถ้ามันจิ้มจริงๆถ้าไม่มีควันนะครับ ตายครับผม
รีบไปเถอะตอนนี้ควันไม่มีแล้ว
เดี๋ยวให้ดูหัวน้ำไม่มี ฟอครับผม ไปไม่เอาครับเสียดายครับผม